ธรรมสวัสดีค่ะ เราได้พูดกันถึงเรื่องของนิพพานมาหลายตอนแล้วนะคะ แล้วเมื่อคราวที่แล้วก็ได้พูดถึงอุปสรรคที่ทำให้จิตมนุษย์นี้ไม่สามารถจะมีนิพพานขึ้นภายในได้ และอุปสรรคสำคัญที่เรากล่าวถึงก็คือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวที่มันเกิดขึ้นเพราะความรู้สึกมีตัวตน ทั้งๆที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้รับสั่งแล้วว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ว่าอวิชชาที่ครอบงำจิตของมนุษย์เนี่ย มันก็เลยทำให้จิตมนุษย์นี้ หันเหเปลี่ยนไปไขว้เขวไปยึดเอาว่าสิ่งที่มองเห็นตามตาเนื้อ ตามสิ่งที่สมมุติกันนั้นเป็นจริงเป็นจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ความรู้สึกเป็นตัวตน จนกระทั่งทำให้เกิดมีของตน และชีวิตนี้ก็หนักยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าหากว่าเมื่อใด ผู้ใดสามารถที่จะขัดเกลาความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวฉัน ในความมีอัตตาให้ลดลงลดลงจนถึงที่สุดได้เมื่อใด จิตนั้นย่อมถึงซึ่งความสะอาด ความสว่าง ความสงบ แล้วก็นำมาซึ่งความเย็นที่เรียกว่านิพพาน เคยนึกไหมคะว่าถ้าเราจะฝึกที่จะขัดเกลาความรู้สึกมีตัวมีตนเนี่ยหรือยึดมั่นในตัวตนให้ลดลง เราจะสังเกตได้อย่างไร หรือจะเอาอะไรเป็นสิ่งสังเกตว่าเออมันค่อยๆลดลดลงแล้ว ลองนึกไหมคะว่าจะสังเกตได้ยังไง ก็ความมีตัวตนก็คือว่า เมื่อมีตัวเรา มันก็ต้องมี
ของเรา
ของเรา แล้วมันก็ต้องมีตัว
เขา
ตัวเขา พอมีตัวเรา มันก็ต้องมีตัวเขา มีตัวพวกเรา ก็ต้องมีตัวพวกเขา มีฉันก็มีแก มีท่าน มีอะไรต่ออะไรอย่างว่าเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสังเกตอันหนึ่ง พอมันมีเรามีเขากัน ในใจเนี่ยมันค่อยเกิดอะไร เกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาบ้าง เช่น ความรู้สึกเปรียบเทียบ ใช่ไหม ความรู้สึกเปรียบเทียบ เปรียบเทียบว่าเขาดีกว่าเรา เราดีกว่าเขา เขาชั่วกว่าเรา เราชั่วน้อยกว่าเขา เออ เราก็เสมอเสมอกัน เนี่ย ถ้าเมื่อใดความรู้สึกเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ มันรู้สึกลดลง พอเห็นอะไรเกิดขึ้น ใครทำอะไรก็อย่างนั้นน่ะ เขาจะดีกว่ามันก็เช่นนั้นเอง เขาจะชั่วกว่ามันก็เช่นนั้นเอง เพราะมาทั้งดีทั้งชั่วเป็นยังไง มันสักว่า มันสักว่ามันไม่เที่ยง มันไม่คงที่ มันเปลี่ยนได้ ดีก็เปลี่ยนได้ตามเหตุปัจจัย ไอ้ที่เคยไม่ดีก็เปลี่ยนเป็นดีได้อีกเหมือนกันตามเหตุตามปัจจัย อันนี้ถ้าความรู้สึกที่อยากจะเปรียบเทียบว่า เดี๋ยวก็เราดีกว่าเขา พอดีกว่าเขาเข้าจิตเป็นยังไง พอง พองฟูขึ้นไปจะล่องลอย ไม่ ไม่สงบแล้ว ไม่ราบเรียบแล้ว ไม่ขาดความสงบ มันกระตุก มันกระเพื่อม มันลิงโลด มันตื่นเต้น หรือว่า อุ้ย เราสู้เขาไม่ได้ จิตเป็นไง ตกแฝบห่อเหี่ยวลงไปนี่มันทำให้จิตล้วนแล้วแต่ทำให้จิตผิดจากความเป็นปกตินี่เราจะสังเกตได้ถ้ามันเต้นตึกตึกมันมีอาการตึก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 ขึ้นมาข้างในก็ดูมันตึกตึกเพราะอะไรอ๋อตึกตึกเพราะกลัวว่าเราจะไม่ดีเหมือนเขากลัวว่าเขาจะดีกว่าเรากลัวว่าเราจะไม่เท่าเขานี่อาการเปรียบเทียบเนี่ยสังเกตเถอะเมื่อใดเราเห็นใครเขาทำอะไรเนี่ยแล้วเราเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นแสดงว่าเป็นยังไงไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนยังมีอยู่
อืมยังมีอยู่
ยังมีอยู่
คล้ายๆ